ไขปัญหาคิดวิเคราะห์ ผีเอาเลขเด็ด หวยมาจากไหน มาบอกญาติพี่น้อง เคยสงสัยกันไหม ผีหรือวิญญาณมาเข้าฝัน มาบอกให้ซื้อเลขนั้นเลขนี้ที่เรียกว่าเลขผีบอก ผีบอกหวย แล้วผีไปเอาเลขมาจากไหนกัน ก่อนตายเป็นคนธรรมดาธรรมดา ตายไปปุ๊บ มาเข้าฝันบอกญาติพี่น้อง ได้เลขเด็ดไปแทงกัน รวยกันทั่วหน้า หนึ่ง ผีล่วงรู้อนาคตหรือ มีจิตย้อนอดีตท่องอนาคตไปเห็นการออกเลข จำตัวเลขมาบอกเรา วิเคราะห์ดูแล้ว ถ้าตายแล้วเห็นอนาคตเลขออกอะไรได้จริง ผีคงบอกญาติให้ขายบ้านขายรถแทงหวย คงรวยกันทั้งประเทศ กองสลากคงเจ๊งแน่นอน ประเด็นนี้คงต้องตัดทิ้งไป สอง ผีไม่รู้อนาคต แต่ไปบังคับให้หวยออกเลขที่ต้องการ ผีก็แค่ผีธรรมดาธรรมดาอย่างพวกเรา ไม่รู้หรอกมั้ง งวดนี้ออกเลขอะไร แต่ถ้าผีเข้าห้องออกสลากรางวัล จับยัดลูกบอลให้ออกเลขตรงกับเลขที่บอกญาติ ลองนึกภาพดูสิ ผีหนึ่งร้อยตนบอกญาติหนึ่งร้อยครอบครัว อย่างนี้ในห้องกองสลากผีหนึ่งร้อยตน ก็ตีกันอีลุงตุงนัง แย่งลูกบอลให้ออกเลขตามที่มีคนบอกญาติ วุ่นวายพิลึก ประเมินแล้วก็คงเป็นไปไม่ได้ ข้อนี้ก็ต้องตัดทิ้งไป สาม ผีไปขอเลขเหมือนที่คนขอ เป็นไปได้ไหมที่ผีจะมีวิธีหาเลขเหมือนกับคน ไปเขย่าเซียมซี ไปเอาแป้งถูแม่ตะเคียนให้ใจเจ้าแม่จักกะเดียม หรือส่องอ่างน้ำมนต์แล้วก็เข้าฝันมาบอกเรา คิดดูแล้วก็อาจเป็นไปได้นะ ยกให้เป็นอีกหนึ่งในความเป็นไปได้ พอจะมีเหตุมีผล ปัญหาคือมีคนยืนยันว่าผีมาบอกสามตัวตรงเหง มันต้องมีคำตอบสิว่าผีไปเอาตัวเลขมาจากไหน เคยมีพระธุดงค์เล่าให้ฟังว่าคนเราตายแล้วเป็นดวงจิต ที่สามารถปฏิบัติบำเพ็ญเพียรสมาธิ จนบรรลุอีกขั้นหนึ่งได้ เป็นวิญญาณที่สูงขึ้นอีกภพภูมิ แต่ไม่ใช่ว่าผีทุกตนจะทำได้ แต่ถ้าบรรลุได้จนถึงขั้นนั้น เขาก็คงตัดกิเลสไม่มายุ่งกับหวยหรอก อ้าว แล้วหวยมาจากไหนล่ะ แต่ว่าวิเคราะห์เอาเองนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ยอมรับเลยว่าคิดมโนเอาเองว่า ผีน่าจะไปอ้อนวอนขอจากที่ใดสักแห่งหรือเทวดาสักองค์ เพื่อมาช่วยญาติ หรือมีห่วงกับคนคนนั้นเพื่อตนจะได้หมดห่วงแล้วไปเกิด ไม่มีอะไรมาพิสูจน์ได้หรอกว่าผีเอาเลขมาจากไหน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าใครๆก็อยากถูกหวย อยากรวยกันทุกคนนั่นแหละ